بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพวกเราทุกๆคนนะครับทุกๆวันทุกๆลมหายใจ ดังนั้นทุกๆลมหายใจของเราก็ต้องชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณความกตัญญูความตักวาที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตให้กับเราทั้งในอดีตวันนี้และยันวันสุดท้ายของชีวิต นะครับพี่น้องสิ่งหนึ่งซึ่งผมถือว่าได้ทำเราต้องชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือได้มีโอกาสมาพบกับพี่น้องนะครับมาพูดคุยเรื่องศาสนาหลังละหมาดซุบฮีทุกๆวันวันนี้เป็นตอนที่593ไปแล้วเหลืออีก7ตอนก็600โอ้โหพี่น้องมหาศาลเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยคาดคิดอัลฮัมดุลิลละห์นะครับไม่เคยคาดคิดว่าสติปัญญาอันน้อยนิดของผมอย่างนี้นะครับจะมาคุยกับพี่น้องได้แต่ด้วยเนียมัตบารักัตที่ได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกำลังใจที่ได้รับจากพี่น้องที่พี่น้องได้ให้สลามผมตอบสลามพี่น้องให้ดูอาผมก็ดูอาให้พี่น้องวันนี้นะครับก็ดูอาให้กันพี่น้องก็แสดงความคิดเห็นดูอากันเข้ามานะครับเพื่อที่จะเพิ่มพูนเนียมัตบารักัตให้กับพวกเราพี่น้องวันนี้ตรงกับวันพฤหัสที่2ธันวาคมนั่นแสดงว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนเราจะข้ามผ่านนะครับปีนี้ไปอีกปีหนึ่งในปฏิทินสากลแต่ปฏิทินอิสลามเราเพิ่งข้ามมาได้เดือน2เดือนเพราะฉะนั้นวันนี้ตรงกับวันที่25รอบิอุลซานี นะครับรอบิอุลซานีนะครับวันนี้เราพูดเรื่องอะไรครับเรื่องตะวักกัลตะวักกุ้ลหรือตะวักกู เห็นไหมผมชอบใช้คำอย่างนี้ดูมันน่าติดตามหลักการหรือหลักกูเห็นไหมตะวักกุ้ลหรือว่าตะวักกูตะวักกุ้ลคืออะไรครับคือการมอบหมาย ไว้เนื้อเชื่อใจ นะครับมอบหมายไว้เนื้อเชื่อใจให้กับใครพี่น้อง ไว้เนื้อเชื่อใจให้กับคนที่เราเคารพคนที่สร้างเรามานั่นคือใครนั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์มอบหมายสิ่งที่อยู่ในดุนยาทั้งหมดจะทำอะไรก็ดอกดัดอัลลอฮ์กำหนดมาแล้วต้องเป็นไปตามนั้นมอบหมายกับอัลลอฮ์ เช่นเดียวกันทำดีที่สุดเพื่อมอบหมายกับอัลลอฮ์ในการพิจารณาเราในอาคิเราะห์แล้วก็ขอดุอาขออภัยนะครับอิสติฆฟาร์ขออภัยขอดุอามากๆแล้วก็ หวังผลตอบแทนหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์นั่นคือตะวักกัล แต่ตะวักกูล่ะ ตะวักกูคือไม่มอบหมายอะไรให้อัลลอฮ์เลยแต่การมอบหมายเอาการมอบหมายก่อนไม่ได้หมายความว่าเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภาคใต้พี่น้องมุสลิมของเราบางกลุ่มบางกลุ่มบางพวกบางคนตะวักกันตะวักกันไม่ฉีดยา นะครับไอ้อย่างนั้นเขาไม่เรียกตะวักกันเขาเรียกตะวักกูคิดเองทำเอง คำว่าตะวักกัลครั้งหนึ่งมีซอฮาบะห์มาแล้วบอกกับท่านนบีว่าเนี่ยฉันจะเข้าไปข้างในฉันจะเอาลาไว้ตรงนี้นะครับแล้วฉันมอบหมายกับอัลลอฮ์ได้ไหมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไม่ได้หรอกนะครับเพราะเจ้าปล่อยอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็ต้องเดินออกไป นะฮะแล้วเจ้ามาอ้างมันหายไปเจ้ามาอ้างว่าต้องฝากไว้กับอัลลอฮ์แล้วไม่ได้เพราะก่อนที่เจ้าจะฝากนั้นเจ้าจะต้องดูแลรักษาเจ้าจะต้องป้องกันอย่างดีที่สุดนะฮะดีที่สุดในเรื่องนั้นก็คือเจ้าต้องผูกมันให้แน่นแล้วเจ้าไป และเมื่อมันไม่สามารถไปด้วยตัวมันเองได้นอกจากการขโมยถูกขโมยนั่นแหละเขาเรียกตะวักกัลก็คือหลังจากที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มความสามารถแล้ว และฝากความหวังนั้นไว้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเรื่องดุนยา พอเรื่องอาคิเราะห์ล่ะเรื่องอาคิเราะห์ก็ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้หลีกให้พ้นไกลในสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามถ้ามีความผิดความบกพร่องอิสติฆฟาร์ขออภัยต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าผิดใหญ่ผิดเยอะก็ตะบัดตัวแล้วขออภัย อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ขอดุอาตายไปก็ขอดุอา ขอดุอาให้ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายาอัลลอฮ์ขอทรงเมตตาข้าพระองค์ด้วยเถิด นี่แหละครับคือการตะวักกันไม่ใช่ว่าจะทำผิดก็เฉยอะไรก็เฉยไม่มีการนี่หมายถึงอาคิเราะห์นะครับดุนยานี่พูดแล้วต้องป้องกันทุกอย่างนะฮะโควิด -19 มาก็ต้องฉีดยาป้องกันแล้วถึงจะออกไปพบปะแล้วก็ปิดแมสล้างมือไม่ใช่ฉีดยาแล้วก็ยังเปิดอย่างเงี้ยเขาไม่เรียกตะวักกันเขาเรียกตะวักกูกูจะทำยังไงก็ได้ เช่นเดียวกับอาคิเราะห์ถ้าเราไม่แก้ตัวเราไม่เอาความดีมาไล่ความชั่วออกไปเราไม่ละหมาดเราไม่ขออภัยโทษแล้วเราบอกว่าเดี๋ยวตะวักกันให้อัลลอฮ์ให้อภัยเองไม่ได้หรอกครับคนไม่ขออัลลอฮ์ไม่ให้ เพราะฉะนั้นทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ต้องตะวักกันทั้งสองอย่างไม่ใช่ตะวักกันแค่ดุนยานี้อาคิเราะห์ด้วย แต่การตะวักกันนั้นนะฮะหรือตะวักกุลนั้นนะครับจะต้องประพฤติปฏิบัติให้เต็มความสามารถอาจจะไม่เท่ากันเขาอาจจะบวชได้มากกว่าเราสุนัตจันทร์อังคารจันทร์พฤหัส13ถึง45เราอาจจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเขาอาจจะละหมาดสุนัตแต่ว่ายิบต้องได้ทุกคน เพราะฉะนั้นตะวักกุลหรือตะวักกูเลือกเอาแต่ผมแนะนำเลยนะครับพี่น้องตะวักกัลฝากมอบหมายกับไว้วางใจกับคนกับผู้ที่ยิ่งใหญ่ผู้ที่สร้างเรามานั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ก่อนที่จะตะวักกุลป้องกันนะครับให้เต็มความสามารถนะครับและพี่น้องก็จะได้รับความเมตตากดกันไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับพี่น้องบอกพี่น้องของเรานะครับอย่าเพ้อเลอกับเรื่องนี้ขอจากลาพี่น้องในวันนี้ครับว่าบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์